เป็นนักร้องที่ฮอตที่สุดค่ะคิวงานเธอแน่นมากเออ
ไม่เลย จัดการลำบาก
เออจัดการลำบากคือผู้จัดการ
คือคือมันมีงานแบบว่านานแล้วครับ
อ่า
แบบในช่วงของแบบปีสองปีช่วงโควิดอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ที่มันต้องทยอยกันด้วยอะไรซึ่งมันก็ค่อนข้าง
อ่า อืม อืม
เอ่อยากหน่อยแต่ผมว่าจริงๆตัวตัวทีมงานของผมมันจะเหนื่อยกันมาก
อืม อืม
อืม
ทีมงานเบื้องหลังก็ไปก่อนกลับหลังอะไรเงี้ย
อืม
อืมอย่างตอนนี้มีทุกวันเลยไหมคะนนท์กับงานร้องเพลง
อืม กำลังแน่น
<coughs>
แน่เห็นไหม
เข้าได้อีกครับ
เออ
อ่ายังมีเวลาอีกเหรอ
เข้าได้อีกเหรอ
เข้าได้อีกเข้าได้อีก
เออ
เข้าได้อีกเข้าได้อีกเข้าได้อีก
เออแต่เวลาแบบเออ
ถามผู้จัดการนะคะว่าได้ได้ชัวร์เนาะ
ใช่ใช่ผู้จัดการก็อาเจียนออกมาเป็นตารางคิวแล้ว
เออ
อ่า
ฮะตอนนี้
เออ
แต่ก็รู้สึก happy นะคือตัวผมก็รู้สึกว่าถึงถึงสิบปีแล้วอ่ะเราทำงานแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าเบื่อตรงไหนอ่ะผมก็รู้สึกสนุกอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันเอ่อเพื่อนๆในการทำงานเราเราจัดหาระบบที่ดีมากขึ้นในงานของเราได้มากขึ้นทำงานให้มัน
อ่า เออ
ตรงกับ standard ที่เราต้องการได้มากขึ้นตัวผมก็ยิ่งรู้สึก
อืม
happy แล้วก็ทุกที่ที่เราไปเราเรามีคนไปรอครับ
อืม
เพราะนั้นแบบมัน มันต้องทำให้ดีอะไรเงี้ยมันรู้สึกสนุกจริง
อืม อืมเวลาทำงานเยอะๆมันมันแบ่งร่างยังไงนนท์ทุกวันเนี่ยแบบว่าคืองานทุกวันเลยอะไรเงี้ย
ทำงานเยอะๆเหรอ ยากไหมยากนะสำหรับนนท์นะสำหรับนนท์ยากไหมก็ก็ยากเพราะว่า
เออ อืม
เออมันยิ่งยิ่งในตอนนี้เนี่ยมัน festival อะไรมันก็เยอะครับ
เออ
เพราะนั้นในแต่ละเวทีมันก็ค่อนข้างจะใหญ่เยอะอะไรเพราะนั้นบางทีเล่นชั่วโมงเดียวมันก็
อืม
drain energy เราหมดเหมือนกันด้วยเวลาที่เราเจอคนเยอะๆแต่เหนือสิ่งอะไรผมก็ยังรู้สึกว่าผมก็ยัง happy นะถึงแม้ว่าพี่ๆศิลปินหลายๆคนจะรู้สึกว่าเราเราเอ้ยมันโหดได้ป่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม เออเออ
ตัวผมก็ก็ยังรู้สึกว่าโอกาสอย่างนี้เราก็คงปีหน้าผมอาจจะ balance มากขึ้นกว่าเดิมอาจจะดูแลพ่อแม่มากกว่าเดิมเพราะว่าสองคนนี้ก็เริ่ม
อ่า อ่า
เริ่มอายุเยอะครับเริ่มอายุเยอะเริ่มเกเรกันเริ่ม
อ่า เกเรเกเรเรื่องอะไร
เริ่มกินเริ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เราก็ต้องแบบว่าคอยบอกคอยเตือนแล้วก็ผมรู้สึกว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเราเราเห็นคุณค่าของช่วงเวลาที่ได้อยู่กับพ่อแม่ด้วยแหละเพียงแต่ปีนี้เราก็จัดการเคลียร์งานของเราด้วยที่แบบรับมานานแล้วรับปากเขาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม ทำงาน อืม
แปลว่าเรา
อืม
เพราะนั้นก็
ก็รู้ตัวใช่ไหมคะนนท์ว่าปีนี้อาจจะแบบผมหน้าหนักเกินไป
งานเออ
ปีนี้โหมเพราะว่า
อะไรเงี้ย
เออ
จริงๆมันมันคือเก่าด้วยครับมันคืองานที่แบบนานมากซึ่งลูกค้าก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะลูกค้าก็ใจเย็นใจแข็งมากไม่
อันมาด้วยอ่า อ่า
cancel เพราะเขากลัวไม่ได้อีกอะไรเงี้ย
เออ
เพราะนั้นตัวผมก็ยิ่งยิ่งรู้สึกว่าเออเขาก็ เออให้ใจก็เลยอยากอยากทำให้ดี
อ่า
แล้วเราเองแบ่งเวลานอนยังไงคะ เออ
ผมแบ่งเป็นห้านาทีสิบนาที
อ๋อแนบ
ก็คือถือ
นอนนอนนอนใน
เอา
ถือว่านอนละ
รถเงี้ยเหรอ
บนรถบ้างบนเครื่องบ้างอย่างล่าสุดเราไปเล่นพีพีก็บน
เออ
อ่า
เรือ
อืม
อืม
ก็แล้วแต่
มีอืมเรียกว่าคือไม่ว่าจะแบบนอนน้อยแค่ไหนอะไรแต่ขึ้นบนเวทีก็คือห้าสี่สามสองได้เลยเออเออ
ได้ <clears throat> เพราะผมรู้สึกว่าคนก็พร้อมหมดเราก็ต้องพร้อม
อืมอย่าง
อืม
ใช่
บางคนเขามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเสียงอะไรเงี้ยของเราไม่มีใช่ไหมนนท์
เออ
balance มากขึ้นเพราะว่าโดยโดยเฉลี่ยตอนนี้นนท์ไม่ได้รับ
อืม
<coughs> นนท์นนท์ไม่ได้รับ
<laughs> มันย้อนแย้งอยู่นะ
เสียงมีปัญหาไหมผมว่ามีแล้วแหละ
มันย้อนแย้งเลย
ผมว่ามีแล้วน่าน่าจะเป็นน้ำแตงโมไม่รู้
อันนี้ อันนี้ค่ะ
เอ่อหลักๆ
เออ
balance มากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของแบบโชว์ด้วยอะไรเงี้ยตอนก่อนก่อนหน้านี้มันค่อนข้าง
เออ อ่า
เพลงเรามันค่อนข้างยากและหนักอะไรเงี้ยแล้วพอเรา
อืม
manage เวลาพักผ่อนไม่ได้มันฟื้นตัวไม่ทัน
อืม
อื
ก็จริงๆก็ในในในฐานะที่แบบว่าเราเจ็บมาเยอะเหมือนกันในช่วงปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยส่องกล้องเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
เออ เออร่างกาย
ส่องกล้องเป็นว่าเล่นคือดูเสียงเป็นแล้วอ่ะดูเสียงตัวเองอะเป็นละ
อืมอืม
จริงเหรอ
หมอครับ
ไม่ต้องให้หมอดูหรอก
หมอครับตรงนี้มันแดงนะตรงนี้มันบวมหมอบอกเอ้ยดูเป็นแล้ว
จริงเหรอ
เก่งเก่ง
นะเนี่ย
เออคือเวลาแบบว่าหมอ
เออเออ
นี่รอบหน้านี่หมอส่องกล้องไปอย่างเดียวก็พอหมอ
อ๋
ดูเอง
ส่งไปดูที่บ้านได้เลยอะไรเงี้
อ
เออ
ยอย่างล่าสุดเราก็ทักน้องๆไปอะไรเงี้ยว่าเอ้ยเสียงแบบนี้มันมันเหมือนมีอาการบวมและแดงนะอะไร
ด้วยความที่มันเออ อ๋อ คือแค่น้องร้องร้องออกมาคือเรารู้แล้วว่าเสียงอะ
น้องพูดน้องไม่ไหว
อ๋อ
อย่างอย่างก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นน้องๆในค่ายนี่แหละครับ
อ่า
ก็ทักไปว่าน่าจะมีบวมมีแดงนะ
อืม
กลายเป็นว่า
ผู้
อืม
มันเป็นจริงหมดเลย
เชี่ยวชาญ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเสียง
แล้วเราก็ยิ่งรู้สึกไม่ดีใจเลยที่มันเป็นจริงตามที่เรา
เออ
อืมอืมอืม
นั่น
เออแผนปีใหม่มีแผนไปไหนไหมครับปีนี้
ใช่ แผนปีใหม่เหรอครับ
ทำงานอย่างเดียว
ทำงานแน่
ก็จริงๆปีใหม่เรานี้ก็ยังทำงาน
อืม
อืม
ทำงานอยู่เพราะว่าเอ่อ งานมันรับไปแล้วฮะ
อ่า
รับไปแล้วแล้วก็ผมว่าจริงๆก็น่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าในส่วนต้นปีหน้าก็น่าจะเป็นอีกต้นปีที่สนุกอ่ะ
อ่า
ใช่ที่เรารับรับไว้แล้วนะครับก็อยากให้แบบ ตามดูกันให้ดีแล้วก็หยอดกระปุกเก็บค่าบัตรกันไว้ด้วย
อ่า อ่
อะไรเงี้ยใช่ใช่
มีอีก
ามีอีก
มีอีกแน่นอน
ครับ
อ่าโอเค
<laughs>